วันนี้เราจะทำก๋วยจั๊บน้ำใสนะคะ ก๋วยจั๊บน้ำใสของเราอันนี้ก็คือเส้นของเขาค่ะ คล้ายๆสามเหลี่ยมนะคะ ที่เขาจะหั่นไว้ รูปร่างแปลกๆค่ะ อันนี้ ส่วนผสมนะคะ ใช้เส้นก๋วยจั๊บเนี่ย300 กรัมนะคะ แล้วก็มาแช่น้ำไว้สักครู่หนึ่งประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงค่ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา น้ำตาลปี๊บนะคะ 3 ช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 4 ช้อนโต๊ะ แล้วก็มีเครื่องพะโล้นะคะ มีทั้งเป็นผงด้วยที่รวมกันชุดนี้เขาขาย 7 บาทนะคะ แล้วก็มีเซี่ยงจี๊ 1 ชิ้น มีหมูสันนอกนะคะ หมูสันนอกนี่ประมาณ 2.5 ขีด แล้วก็มีเลือดก้อนกลมๆ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ 1 ก้อน แล้วก็มีตับค่ะ ตับประมาณ เกือบครึ่งกิโลนะคะ 4 ขีดกว่าหรือ 400 กว่ากรัมนะคะ แล้วก็มีน้ำอีก 1,500 มิลลิลิตรนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ 1,000 มิลลิลิตร อันนี้อีก 500 มิลลิลิตร เซี่ยงจี๊นะคะ เราซื้อมาชิ้นหนึ่งค่ะ เราหั่นขวางนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ส่วนตับนะคะ ตับนี้ก็คือหั่นประมาณนี้เพราะว่าเราต้องการทานเร็วนะคะ แต่ปกตินี่ถ้าทำขายเนี่ยมันต้องต้มทั้งชิ้นเลยค่ะ เนื้อหมูก็เหมือนกันค่ะ ถ้าต้องการทานเร็วนะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ลวกเอาแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้เหมือนกันนะคะ ถ้าทำขายก็ต้องทำเป็นชิ้นเลย ต้มเป็นชิ้น อันนี้ก็ต้มเป็นชิ้นเลยนะคะ ให้เราใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอาน้ำตาลปี๊บนะคะ เข้าไปคนค่ะ เราจะเคี่ยวเขาให้เหนียว แป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขาหอมค่ะ ให้มีความหอม เคี่ยวเขาจนกระทั่งมันจะ รู้สึกจะแห้งกว่านี้หน่อยนะคะ ให้มีความหอมเราก็ถึงจะใส่อย่างอื่นลงไปนะคะ พอเขาเหนียวข้นแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เติมน้ำไปเลยนิดนึงนะคะ มันจะมีความหอมเลยอันนี้ ตอนนี้เราก็เทใส่หม้อเลยนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปให้หมดเลยนะคะ เราก็เติมน้ำไปให้หมดเลยนะคะ นี่เราก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ เป็นน้ำปลา ผงปรุงรส แล้วก็ ซีอิ๊วดำนะคะ เครื่องพะโล้นะคะ เราก็เอาผ้าขาวบางนะคะ ตัดมาเป็นสี่เหลี่ยม เล็กๆนะคะ แล้วเราก็เอาใส่ ให้หมดเลยค่ะ แต่แล้วเราก็มัดนะคะ ใช้ด้ายขาวมัดไปเลย ด้ายขาว เราก็ใส่เครื่องพะโล้ลงไปเลยนะคะ ส่วนของเส้นก๋วยจั๊บนะคะ พอเราแช่น้ำได้ที่แล้วนิ่มนิดนึงเราก็เอาน้ำออกเลยเหลือเป็นแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็น้ำที่จะไปต้มนะคะ ใช้ประมาณ 1,000 มิลลิลิตรนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็เอาตับลงไปลวกก่อน เอาไปต้มก่อนนะคะ เอาตับลงไปต้ม ตามด้วยหมูเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเซี่ยงจี๊ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้หมูกับเซี่ยงจี๊สุกแล้วเราก็ตักออกมานะคะ เราตักแบบนี้ออกมาจนหมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะพอเราตัก หมูกับเซี่ยงจี๊ออกมาแล้วเราก็เอานี้ลงไปเอาเลือดลงไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะที่เราอยากทานเร็วๆค่ะ เป็นก้อนมันช้าใช่ไหมคะ เราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะบางๆค่ะ แล้วเราก็ต้ม ตอนนี้ได้แล้วนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เราก็เอาเส้นไปลวกเลยค่ะ เส้นพอเขาถูกความร้อนนะคะ เขาก็จะแบบเป็น ม้วนกันเป็น เนี่ยค่ะเขาจะม้วนกันกอดกัน พอเราต้มเขาจนเขาเดือดนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มั่นใจนะคะ ก็เอาออกมาชิมนะคะ ตักออกมาแล้วเอาน้ำใส่จะได้เย็นๆแล้วชิมนะคะ นี่เราลองชิมดูแล้วปรากฏว่าใช้ได้แล้วนะคะ ก๋วยจั๊บน้ำใสของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ที่เราทำออกมานะคะ สูตรนี้น่าจะได้ประมาณไม่ต่ำกว่า 4-5 ชามนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็น น้ำนะคะเรานี่เราแบ่งมาแล้วชามหนึ่งค่ะนี่นะคะ เราก็จะมีน้ำส้มสายชูนะคะ มีกระเทียมกระเทียมนี่เราซื้อสำเร็จเลยค่ะ ไม่มีน้ำมันดีจะได้ไม่อ้วน แล้วก็มีหอมต้นหอมกับผักชีนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุง ใครทานชอบรสอะไรเราก็ปรุงเลยค่ะ เนี่ยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หากคุณผู้ชมนะคะ ทำทานแล้ว มีอะไรยังไงก็ คอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะคะ แล้วก็หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนคุณผู้ชมเวลามีคลิปใหม่ๆมา วันนี้เราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย